สายหมดอ่ะแม่บุญจ๋าใครเก็บปลาป่าลอยฟ้าได้เอามาช่วยต่อให้ดีนะ มันปลิวไปทางด้านนู้นนะเออมันปลิวไปทางนู้นนะทางสหไอ้ทางร้านสวัสดิการเนี่ย เออ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะได้เก็บถอยลงมาบ้างนะตอนนี้เราแรงนะเหลือกันโชคนะเออเป็นคน
เอ๊ะ เร็วเลย ขึ้นมา <laughs> ยืนหนาวเลย อะไรบอกซื้อสีแดงพี่ไป
นะนะก็ส่งสีแดงส่งรีบค่ะแต่บ้านไม่ต่ำกว่าสิบห้า
ไม่เกินเขาเรียกไม่เกินจ้ะ ขึ้นไปขึ้นไป เลยไปเลยไปเลย อะไรครับอะไรครับขึ้นแค่นี้หอบแล้วเหรอครับเนี่ย เลยไปเลยไปเลย <laughs> มีคนก็ห่วงแม่นะ ไปไปไป ไปเลยครับฝากแม่ด้วยครับ ลมคือแรงมาก ไปแล้วแม่ไปแล้วแม่ไปแล้ว อากาศหนาวมากครับ ดูลมดูลม แม่เดี๋ยวชิดริมเนี่ย ก็แกนนมา อันนี้อันนี้ เอาแม่ออกสิหายใจออกป่ะ เออ เกาะไหม เลยไปเลย นู่นน่ะนั่งมา นั่งไหม
เราทำมาเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะเหลือเท่าไหร่ครับเหลือเท่าไหร่เนาะสามร้อยบาทครับสามสามร้อยบาทรับไปเรื่องของได้เลยนะครับนะเชิญครับเชิญนะเชิญนะเชิญครับเชิญนะสามร้อยบาทครับรับไปหนึ่งองค์ครับ
เลยไปเลยไปเลย
ท่านที่ร่วมบุญตรงนี้ก็มีเหรียญกันภัยมอบให้นะมอบให้เท่าที่มีนะ โดยเฉพาะงานนมัสการรอยพระพุทธบาทหนึ่งปีหนึ่งครั้งกับหนึ่งถ้าไม่ไม่สะดวกก็จะใส่บาตรหรือจะใส่ตู้ก็ได้แต่ตรงนี้ทำบุญสร้างโบสถ์นะการทำบุญสร้างโบสถ์นั้นมีประโยชน์ในการทำบุญสร้างโบสถ์ได้ชื่อว่าสร้างคุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่ฝากไว้ในพระพุทธศาสนาท่านใดทำบุญถึงหนึ่งร้อยบาทสร้างโบสถ์เนี่ยก็จะได้มอบเหรียญกันภัยให้หนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญกันภัยพญานาคแผ่พังพานกันใจนะครับโบสถ์นี้จะได้ยิ่งใหญ่นะเพราะว่าเวลาเขาก็บอกไว้เราในการไหนบ้างท่านจะเป็นอธิษฐานแรงข้าพเจ้า
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
เราอธิษฐานทำงานแล้วตั้งใจ
ขึ้นมาจ้า ไปนั่งไปนั่งไปนั่ง ไม่ค่อยมีคน เอ้า ที่หมดตามที่หมดตามนี่ไงพี่ยอด
เพราะฉะนั้นฝากบอก
ถึงแล้วจ้า
ตอนเช้านะครับ
ย่าไปนอน
ก็ในเวลาห้านาฬิกาคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ก็จะลงมานะครับ
มีไหมครับหินทรายงานนมัสการรอยพระพุทธบาทก็จะต้องเปิดใหม่อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อรวบรวมหินทรายได้ครบแล้วจึงจะลงมือก่อสร้างกัน
แล้วก็ขอ
บริจาคกันได้ตรงนี้นะครับ มหาราชก่อนจะลงไปก็กราบถวายบังคม
เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดนนะพ่อ
พระพุทธมหาราชแล้วก็มีเหรียญ เหรียญวัตถุมงคล
ไม่เดินลงไปแล้ว
มหาราชเนี่ยแบบแคล้วคลาดแล้วก็ปลอดภัยดีนะ
ไม่ดี
นำไปฝากลูกฝากหลานที่ชอบหนีเที่ยวไปกิ้งกลางค่ำกลางคืน เราไปตามดวงที่จงมาร่วมกันประสิทธิ์อย่ามาปิดยึดถือนะกิจการสิ่งใดไม่ดีขอเทพเทพมาทับมาชี้มาช่วยนำช่องทางอินพรหมยมยักษ์หลักเมืองทรงเมืองมาช่วยประทานความรุ่งเรืองกำจัดความขัดสนเทพไทยเทวันและบรรพชนร่วมด้วยช่วยกันให้พ้นทางกันขอเทพเทวาช่วยกันมาประสิทธิลาภประสิทธิผลดลบันดาลประทานพร
พระพุทธชินราชนะครับเพราะว่ามันเริ่มเก่าแล้วเขาจะสร้างขึ้นมาใหม่นะจะสร้างอาคารแบบศาลาธรรมสรคุณนะครับนะครับงบประมาณประมาณ สามสิบ ล้าน เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาเทหินในลานพระพุทธบาทเนอะแค่พออย่างเดียวก็ก่อนเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเวลาสัก สิบนาทีทำความสะอาด
อย่างมารับจากช่องแรกช่องแรกก็เครื่องสักการะกราบไหว้พระบาทนะครับไปพรมเงินโพทองและแผ่นทองรวมเรียกว่าที่บูชาเครื่องสักการะกราบไหว้พระบาทเดี๋ยวมาหยิบคนละชุดเลยครับรับพรมเงินโพทองครับที่มุ่งแผ่นทอง
เดินลงไปเดินลงไปน้องลงแล้ว เดินลงไปดิ กินไม่อยู่จริงๆครับคนนี้ ขึ้นก่อนใครเลยอ่ะ
ไม่ได้ก่อนนี่
ถ่ายแม่ถ่ายแม่ โอ้โห ดูยากครับดูยากครับ โอ้โหอย่าครับ อย่าเบียดยากนะพี่ไป คนแรกเลยแม่ แม่บอกให้นานๆก็ไม่ยอมนะ อ่ะก็เถอะไม่ได้ติดข้องนะ โอ้ย ยากครับยากครับ ว้าว ไม่เป็นไร ไปเก็บตัวมาโอ้ยังไม่ได้ว่ะ
โอ้
ยังไม่ได้เป็นทางลาดลง
โอ้เด็กเนี่ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปไม่ได้ เดี๋ยวมาเลยไปแล้ว
เพราะมันไหลมันก็เดินไม่ได้แม่
แม่รู้ว่าเป็นเรื่องมัน ขาลงเข้าได้ตลอด
ไม่จำ ไม่จำ ขาขึ้นไม่ขึ้นคนแรกขาลงไม่ขึ้นคนสุดท้าย
ดีใจด้วยนะไม่ได้
ไปนั่งหน้าไม่เอา
นั่งหน้าพอดี ไม่ต้องตั้ง
โอ้
ของที่ได้ขาดอยากอยากขึ้นเลยครับ มันก็มึนขึ้นมา แม่ก็ไม่มาขึ้นเองลูกไม่มาแบบแล้วก็ ไม่ได้ เขาจับลงมา
มันหนา
หมาป่าหรือเปล่าไม่หมาไม่หมาเลี้ยง
บ้า
บ้าดิบ้า
บ้า
บ้าไม่ต้อง
เก่งแขน
ได้ไหมได้ไหม
ทุกคนในบ้าน
ไม่ต้องกันง่ายบ่าย ขึ้นมาเรียนตามมือเกี่ยวเกี่ยว
มันเปียกแม่แม่ลุกไม่ได้ลุกไม่ได้
ได้เขายังเถียง
ใครลุกอ่ะ
คนนั้น
การเกี่ยวกัน
คนนั้นทุกเรื่อง
ตายก็แขนนั้นอย่างนั้นแล้วใครจะมาถือให้แซนด์วิช
ไม่เอา
รถก็ต้องจอด
ไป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 
พี่บอยหัวเราะแบบนั้น
ตาไม่อ่อนแล้วนะนะ
ยับยับยับ ไป แน่ไหม
ของไม่ลงไป
ภาพแม่เองเลย ดูคนหน้าเป็นแล้ว
เพิ่งจะครึ่งทางเองแม่
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ที่เราไปลงตรงนี้ป่ะลง
มายังแข็งแรงไหม แข็งแรงไหมอ่ะจะได้ไม่ไหล
เราทำได้
เสียเวลาทุกคนเต็มหมดนะนาน วัดวัดวัดจริงเอาขึ้นมาแล้ว ก็จริงอ่ะเราเดียวอยู่แล้ว ตัวให้คนทำบุญหรือเปล่าคนลงทำบุญไง จริงๆก็ผิดกันผิดกฎหมายแล้วเนี่ยทำอะไรใช่ป่ะ ไม่ได้ สิบบาทอ่ะ อยากเป็นที่สิบบาทนั่นแหละไม่ใช่สิบ เปิดไม่ได้ปีห้า แล้วเดือนเดียวมาสองเดือนนะ เพราะว่าแค่แค่เราเก่า ธรรมดา
ต้องแขนดันแขนดัน
ผมดูดูอะไรก็มีเลยธรรมดา
แม่เราขาดใจนะดู
ไป
แล้วลอยเขาลอยลอย
วัน ก็เก็บ ไม่ได้มีงาน ไม่ไป
ถ้าผูกไม่ตามเขาบอกต้องเดินขึ้นนะเนาะอ้าวบนบนไว้อะ
ดีไม่ดี
เดินไปเดินรอบๆไป
ทำไมเนี่ย
เป็นไร
ทำไมเนี่ยดึงกางเกงทำไมเนี่ย
ดึงกางเกงไป
โอ้ยอันนี้จะบอกเลยกางเกงมัน
สูบน้ำไปไหน
โอ้ตอก
แม่ต้องคอยดันเด็ก
ว่างเลย
น้ำมันหมด
จะเก็บผ้าคือไม่เก็บมันหนาว เป็นอุทยาน ผมมีแขนล้าเลย
ขามาเสียสี่สิบขาลงเสียสิบบาท
อยู่อยู่ฟัง
ไหน ไหนกง
ไม่เหมือนตุ๊กตาแล้วเขาเป็นอย่างนี้เลย
แกไม่ได้เอามาแกเดินดูเลยไม่ได้อยู่บ้าน มันจะได้เลย
ของเยอะคนเยอะ ผมก็รถไปจอดเรา คนเหนือหายข่าวเยอะเนี่ย